สวัสดีครับ ผมนายเจริญโพจโน นิติกรกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ เรื่องเด่นประจำเดือนมิถุนายนนี้ เป็นเหตุการณ์ข่าวหญิงเสียชีวิตปริศนาภายในห้องนอน บริเวณชั้นสองของบ้าน ซึ่งเป็นบ้านพักในหมู่บ้านย่านคลอง สิบสอง เขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร เจ้าหน้าที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ได้ช่วยเหลือประชาชนตามแนวทางยุติธรรมสร้างสุขยุติธรรมเชิงรุกสร้างสุขให้ประชาชน โดยลงพื้นที่สถานีตำรวจนครบาลประชาสำราญ เพื่อให้ความช่วยเหลือทายาทของผู้เสียชีวิตตามภารกิจกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ โดยในวันดังกล่าวทายาทของผู้เสียชีวิตรู้สึกโศกเศร้า เมื่อได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่รู้สึกดีขึ้น เจ้าหน้าที่ได้ให้คำแนะนำสิทธิในการติดตามความคืบหน้าของคดีจากพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี สิทธิในการขอรับการสนับสนุนทนายความจากสำนักงานกองทุนยุติธรรมกระทรวงยุติธรรม และรับคำขอค่าตอบแทนผู้เสียหายในคดีอาญา ขณะเดียวกันทายาทของผู้เสียชีวิตรู้สึกประทับใจการทำงานของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพในครั้งนี้ จะบอกต่อเพื่อนๆเพื่อให้รู้จักกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพมากยิ่งขึ้น